โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ rezesser ch ครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่น Vanguard นะครับผม ก็ โอเคเนาะก็เริ่มกันเลยไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ <coughs> อย่างแรกเลยนะครับผม ก็จะแบ่งเป็น part ๆไปนะ part แรกก็คือผมจะบอกเรื่องสนามครับผมสนามนี่ก็คือจะมีช่องGuardian Circle นะครับผม Guardian Circle นี่ผมจะอธิบายอย่างหนึ่งก็คือเป็นช่องที่จะไม่ใช่ turn เราครับแต่ครับเป็น turn ฝั่งตรงข้าม ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนว่า Vanguard เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 phase นะครับผม phase แรกก็จะเป็น ride phase นะครับผมก็คือนำการ์ดที่เกรดสูงกว่าเกรดตัวโต้ของ Vanguard ของเรา ซึ่ง Vanguard ของเรานั้นก็ต้องไม่เกรดสูงนะครับผมในตอนเริ่มแรกนะครับ แล้วเราก็นำเกรดหนึ่งหรือว่าก็เกรดหนึ่งนะครับ มาวางทับ นะครับผม แล้ว ต่อไปที่สองก็คือ main phase นะครับผม ก็คือเราสามารถที่จะเลือกการ์ดบนมือของเรานะครับผมมา call ลงช่อง rear guard ช่องไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปคือ attack phase นะครับผมก็คือการที่เรานั้นใช้ช่อง rear guard โจมตีนะครับผม หรือว่าใช้ vanguard โจมตี ซึ่งถ้า vanguard โจมตีนั้นเราสามารถ drive check ได้ โดยการที่เราเปิดการ์ดบนสู่ของกองครับผม แล้วก็ดูว่ามันมี trigger ไหม ถ้ามี trigger เราก็จะได้รับพลัง 5,000 หรือว่าพลังที่มันเขียนตรงนี้นะผม ให้พลังช่องไหนก็ได้ครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะบอก trigger ที่หลังแล้วกันเนาะ โอเคต่อ จากนั้นก็จะเป็น end phase นะผมก็คือจบ turn นะผม ซึ่งมันก็จะมี phase ต่อมาก็จะเป็น guard phase นะครับผม ก็คือเป็น turn ของศัตรู turn ศัตรูก็คือ ride phase main phase แล้วก็ attack phase พอศัตรูเข้าสู่ช่วง attack phase ปุ๊บ ก็จะกลับมาที่ turn เราผม แต่ว่าเรายังทำอะไรไม่ได้นะ เราตอนนี้เราอยู่ในช่วง guard step นะผม ก็คือการที่เรานั้นใช้การ์ดบนมือของเรามาป้องกัน หรือว่าใช้เป็น skill ของช่องนี้ครับผมสามารถนอนป้องกันได้นะครับ โอเค เราก็พูดจบไปแล้วเนาะ ต่อมาก็จะพูดถึงเรื่องของ